ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวราว <laughs> เป็นแนวจะรวมกันแล้วเป็นแนวทางลาวสตาร์ครับประจำวันศุกร์ที่ 16 เมษายนนะครับวันนี้หวยรัฐบาลออกเนาะ ยังไงก็ ขอให้รวยทุกท่านนะครับลาวสตาร์ประจำวันที่ 16 เมื่อวานลาวสตาร์ย้อนของเมื่อวานนะ ย้อนเด้งหนึ่งเลย แต่ไงก็เชื่อผมครับลาวสตาร์เบาๆดีกว่า ออกผลไม่เป๊ะไม่แน่นอนเลยเลื่อนเวลาเรื่อย หรือแล้วแต่ใครชอบก็แล้วแต่นะครับ <laughs> ลาวสตาร์วันนี้เด่น 4-7 ครับผม 3 ครับชอบแป๊บนึงนะครับ ผมเจาะไว้ไหนอ๋อโอเคครับชอบ7ไม่ชอบ4มากกว่า7เล็กน้อยครับ เจาะครับ 14 34 74 84 ชุด7ครับ17 37หลักร้อยใส่7ครับ ครับประมาณนี้ครับสำหรับลาวสตาร์วันศุกร์นี้เนาะแล้วมาลุ้นกันไปเบาๆครับสำหรับลาวสตาร์ ถ้าให้เลือกได้วันจันทร์ถึงศุกร์ไม่ต้องเล่นลาวสตาร์ผมเชื่อเพราะว่าหุ้นอื่นมีให้เล่นเยอะแยะนะครับนอกจากวันเสาร์อาทิตย์ที่เหงาๆก็ลองจิ้มดูแล้วกันจิ้มไว้เผื่อคงไม่ได้รวยมากมายลาวสตาร์มันออกผลไม่แน่นอนนะครับ เวลาออกผลไม่แน่นอน โอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับลาวสตาร์เนาะขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกท่านครับจากช่องอาร์ตนิเคอิครับ สวัสดีครับผม